สบายดีทุกคนสบายดีอยู่ฝรั่งเป็นไงพวกเจ้าสบายดีบ่ ว่าตอนนี้ก็มาย่างแถวอันป่าไม้ใกล้บ้านนะพวกเจ้าสวนอันอยู่อันที่ว่าคอยพาลูกสาวคอยมาเก็บดอกไม้นะ พอดีมาหาใบกระเทียมป่า <laughs> กะสิพาพวกเจ้าเบิ่งกันเนาะพวกเจ้าอยู่แถวนี้ก็มีหลายกันพวกเจ้าใบกระเทียมป่านะ กะ มื้อนี้กัน วันอาทิตย์แล้วนี้ค่อยไปเก็บอยู่แถวอัน แคมแม่น้ำไกลบ้านค่อยนะพวกเจ้าแต่มื้อนี้ค่อยมาเก็บแถวบ้านค่อยก็มีหลายเลยพวกเจ้า เดี๋ยวสิลกให้เบิ่งเด้อ ตั้งกล้องดีๆ ใบกระเทียมป่ามันอยากคือหญ้าเด้อพวกเจ้าต้องได้แยกดีๆ <laughs> มีหลายอยู่นี่นะพวกเจ้า บ่ ว่าน เอาไปใส่อาหารก็แซ่บพวกเจ้าใส่อ้อใส่แกงก็แซ่บนะ ยาม <laughs> ได้กินเทื่อนึงแล้วติดใจ นี่ ฮากมันบ่ สิพาพวกเจ้าเบิ่งใกล้ๆเด้อ นี่มันอยากคือหญ้าเด้อพวกเจ้าต้องได้สังเกตดีๆเห็นบ่หญ้ากับใบกระเทียมป่ามันอยู่ใกล้กันเลยพวกเจ้า โอ้ตายฮากหลุด ก็บ่เป็นหยังฮากหลุดมันก็บ่เอา เอาแต่ใบยอดมันก็ได้เนาะ บางอันก็ลกยากยากพวกเจ้า เมื่อหน้าย่านได้เอาเสียมมานำดูพวกเจ้า <laughs> ลกยากขนาด ใบกระเทียมป่า จะเอิ้นหัวหอมบ่หรือกระเทียมพวกเจ้า หอมหอมคือใบกระเทียมเลยนะ แซ่บเลยพวกเจ้า คันผู้ใดอยู่ฝรั่งเนาะคือจะกินนั่นตำบักหุ่งหรือว่ากินนั่น เฮ็ดอาหารนะพวกเจ้าบ่มีผักนะก็มาเลาะเก็บผักแบบนี้ก็ได้พวกเจ้าตามถนนหนทางก็หลายๆพวกเจ้า ใบน้อยๆน้อยๆน้อยๆยอดน้อยๆนะ ใบกระเทียมป่า คันได้หัวมันน้ำก็แซ่บอยู่ตัวนี้ หัวมันเอายากโพดก็บ่ได้หัวมันสะอาดแล้วก็คันมีวีแน็กก็ใส่วีแน็กนำเนาะ เสียดายบ่ได้เอาอัน ค่อยสิลกทั้งเบิดแล้วค่อยจังสิเอา <laughs> ลกทั้งหมดแบบนี้เลยพวกเจ้า <laughs> ว่าลกทั้งหมดแบบนี้เลยพวกเจ้าแล้วมาใจเอา <laughs> เพราะเขาอยากได้ฮากอันอยากได้ฮากมันนำนะพวกเจ้า ดิคันลกมาแล้วก็สบายนะเป็นควันเลยนะพวกเจ้า <laughs> ฮากใหม่ฮากเก่า แต่ว่าหัวน้อยน้อยพวกเจ้าหัวน้อยๆนึง แต่ว่าแซ่บเด้เอาไปใส่อ้อใส่แกงก็แซ่บเฮ็ดอัน กินกับ ป่นกินกับลาบก็แซ่บพวกเจ้า คิดอยากไปหาหน่อไม้แต่ว่าอันแถวบ้านพวกข่อยน่ะบ่มีหน่อไม้นะพวกเจ้า ก็มีแต่ใบกระเทียมป่าแหละ บางอันใบมันก็กินมันแก่หลายก็บ่กินใบมันกินหัวมันนะพวกเจ้าเอาหัวน้อยมันไป ตัวใดเขาบอกเขาก็ปลูกไว้คือเก่าพวกเจ้าถิ่มไว้บ่อนเก่าปีหน้ามันมามันก็ขึ้นอีก แต่ว่าคันสิลกเทื่อละอันมันยากโพดพวกเจ้า อันใดค่อยบอกข้อยก็ถิ่มไว้อยู่นี่คือเก่าล้าน ปีหน้ามันก็มาใหม่นะพวกเจ้า ลกเป็นโคตรเลยเนาะ โอ้ มีหน่อยเดียว หญ้าติดมานำ แยกให้ออกว่าหญ้ากับกระเทียมป่าพวกเจ้าแยกมาเนาะ <laughs> มันคือสีคือกันนะแล้วมันอยากใบคือกันเนี่ยฝรั่ง นี่ เห็นบ่ อยู่ฮ้อนทำมีโอกาสนะ ว่าบ่ค่อยอยู่บ้านปานใด คันเฮ็ดสวนผักก็ต้องได้อยู่บ้านมันหด หัวหดสวนนะพวกเจ้า <laughs> อุ้ย ไก่ ก็ได้มาเก็บอันใบอันกระเทียมป่าไว้ <laughs> เฮ็ดออกไก่ แซ่บๆมันก็หลายบ่ เนาะ ซอกบอลตั้งกล้องก่อนพวกแก้ว ออกไก่ใส่ใบกระเทียมป่า ค่อยสิลกเป็นโคนเลยดอก ค่อยลกเป็นโคนแล้วค่อยมาใจเอาพวกเจ้า เอามันนั่น ตัวน้อยเขาก็ทิ่มไว้คืนพวกเจ้ามันก็ขึ้นเองอะนะมันขึ้นง่ายเด้ผักธรรมชาตินะพวกเจ้า เห็นบ่ หัวน้อยๆน้อยๆแบบนี้ บางอันเขาบ่เอาก็ทิ่มคืน หัวมันก็แซ่บแซ่บพวกเจ้า คือกับเขากินกันกระเทียมเลยนะกินกระเทียมห่อๆมันนะพวกเจ้า ใจเอา <laughs> ตัวใดบอกอะ ว่าคือจังได้ยินเสียงคนแหละพวกเจ้า นี่ได้หลายอยู่เด้ <laughs> มาใส่เลยนี่กระตาค่อย เป็นผักธรรมชาติพวกเจ้าเกิดเองนะจ้ะ หลานกับพ่อตู้มาโศกันเรื่องดินนั่นกำแพงล้มพวกเจ้า เพื่อนบ้านกันแล้วอยู่นี่แหละ <laughs> คอยละคิดได้เป็นไผ ยืนโศกันอยู่ <laughs> เฮาก็บ่สนเนาะเฮาก็เก็บผักต่อไปพวกเจ้า ฮู้มีบง ว่าอยู่ในนี้ก็อยากเอายากอยู่พวกเจ้ามันคาก้อนหิน